ฮนาดูเซต สวัสดีครับ แป้ครับ
บัมครับ
เฮ้ย เดี๋ยวทำไม
<laughs>
ทำไมทำไมคุณบัมเปลี่ยนไปเยอะวะ
อุ่นกินข้าวกินข้าวเยอะ กินข้าวเยอะ
ช่วงนี้อยู่บ้าน
อ่า
อยู่ได้เก็บตัว
stay at home กินเยอะกินเยอะ
เออ
ได้นะครับหมอครับผมสวัสดีครับอ่า
เออ มาสลับบ้าง
อ่า
เออ เพราะว่าช่วงนี้คุณบัมเขาติดธุระ
ครับผม
เออ เออ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาไอ้นี่กัน reaction
อ่า reaction ครับผม
trailer
อ่า
แต่นี่สั้นหน่อย มันเป็น teaser
ช่วงนี้หนังใหม่เพียบ
โอ้โห ตะนุงตุงตัง
ยิบยับเลย
อันนี้เป็นของ Amazon Prime
อ๋อเดี๋ยวนี้มามาทำหนังแล้วเหรอ
Amazon นี่เขาสตรีมมิ่งนานละเออ
อ๋อ
มีหลายอย่างเลย คล้ายๆพวก Netflix เหมือนกัน
อ่า
คือเขาก็จะมี original ของเขา คือเป็นหนังแบบเขาทำเอง เอ
อ๋อลง้
ย
ลงทุนให้
ลงทุน เหมือนสตรีมมิ่งช่องอื่น อ่านี่ของช่อง Amazon นะครับ ใครที่มีสมาชิกคนไทยก็สมัครได้ ผมก็เคยเป็นสมาชิกอยู่
อ่า
แต่ทีเนี้ยเขาจะไม่มีซับไทยนะ เออเออเออจะไม่มีพากย์ไทย จะไม่มีซับไตเติลไทย เออเออจะมีพวกซับอังกฤษ
อ่า
เออ เรื่องนี้น่าสนใจเพราะว่า Chris Pratt เล่น
ยังไงฮะ อ๋อ Jurassic Park
สตาร์ลอร์ด
อ๋อ
กับคนคุมไดโนเสาร์เรานี่เองเออเขาแวะมาเล่นสตรีมมิ่งบ้างละเออ
อ่า
ชื่อเรื่องว่า The Tomorrow War สงครามแห่งวันพรุ่งนี้อ่ะขอดูก่อน
อ๋อ พรุ่งนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรยังไง
ฮะ
อ่ะพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม go
ว้าวโห
เฮ้ย เฮ้ย เหมือนแบบ อ้าว ชุด เหมือนอนาคต
อ่า
ไซไฟ
ไซไฟไซไฟ
July second กรกฎาคม เฮ้ย บูว่ะ ถือปืน แอคชั่นละ ต่อสู้เพื่อวันพรุ่งนี้นี่ Chris Pratt
นี่
เฮ้ย ก็ เฮ้ย เก๋อยู่
วินาศสันตโล
สู้กับใครเรา เอ้ย เอ้ย เหมือนจะให้ดูแว็บหนึ่ง
อ่า
ผมจะสั้นไปไหนเนี่ย
อ่าจบจบแล้วเหรอ
<laughs> โอ้โห
จบจบ
สมกับคำว่า teaser จริงๆ
teaser จริงๆเลยฮะอันนี้
คือขอโทษนะ ไม่เห็นแมวเลย
มาแวบหนึ่ง
<laughs> รู้แค่ว่า อ่ะ เป็นสงคราม
เหมือนมาบอกว่าใครเล่นน่ะ มีใครเล่นบ้าง
เออมี มีโปรโมท Chris Pratt ดังสุดในเรื่องแล้วไง
อ่า
คือมีเงินจ้างอ่ะ แค่นี้ เออ แล้วแบบหมด หมดตูดแล้ว
<laughs>
<laughs> แล้วก็รบ
ฮะ
แน่นอน
ฮะ
และดูมันเหมือนหนังอนาคตเว้ย ชุดที่ผู้หญิงแต่งตอนต้นน่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูอีกที ตอนนี้เราทำระบบใหม่แล้วนะคือ
ฮะ
teaser เทรลลง trailer เนี่ย เราข้องใจตรงไหนเนี่ย เราดูใหม่เลยเออ
กอเลยอ่า
เพราะว่ามันเร็วเกิน
ไม่จำเป็นต้องรอบเดียว
ดูไม่ทัน เออ นี่ไง เฮ้ย โอ้โหเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
ชุดมันล้ำนะ
ใช่ใช่เหนือกว่าสวัสดธรรมดา
ใช่ ค่อนข้างล้ำสมัย แต่ดาราเนี่ยบอกตรงไม่รู้จัก <laughs> ไม่รู้จัก
อืม ระดานี่ใครวะเลย
บอกเลยว่า อย่างที่บอกนะ Chris Pratt ดังสุดละน่าจะคนเดียวด้วยเขาเป็นแก๊งเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเหมือนแบบทหารรับจ้างไงนะ
อ่า
mercenary
อ่ามี
เนี่ยมีคนใส่สูทด้วยซ้ายมือ
ใช่มีมีเกาะมีเกาะมีอาร์มแสดงว่าต้องไซไฟแน่
เออแล้วเหมือนแบบชุดแบบ custom เนอะเหมือนคือเซตเนี้ยไม่เหมือนทหารอาชีพเออเออเออไม่ใช่เหมือนไม่ไม่ไม่เหมือนเมื่อกี้
ๆอ่า ใช่ อ่า
แก๊งเมื่อกี้เนี่ยเหมือนเขาเป็นทหารโดยตรงเลย
อ่าฮะ
อันเนี้ยเหมือนแบบว่า
เหมือน
กลุ่มที่มารวมกันแบบทหารรับจ้าง
เหมือนประชาชนรวมตัว
เออเนี่ยเพราะว่าผู้หญิงคนซ้ายมือใส่สูทอันเนี้ยชัดที่สุดแล้วว่ามึงไม่ใช่ทหารแน่นอนทหารแม่งไม่แต่งตัวอย่างนี้แน่ๆเออ
ใช่
อ่ะเจาะตอนตูดหน่อยไอ้ที่เราคาใจว่า
ฮะ อะไรวะ
แต่เจาะแล้วนะ ก็ยังดูไม่ออกอยู่ดี
เออ อะไรวะ
คุณหม้อนี่มันตัวอะไรวะ
ปีศาจสายไฟ
แม่งแม่งเหมือนเป็นงูนะเออแล้วมันเสือกแฝงตัวกับสายไฟที่คุณหม้อบอกเลยเออปีศาจ
<laughs> เออ อ่า เป็นเอเลี่ยนสายไฟ
เอเลี่ยนสายเคเบิลเอ
อ่า
อเออเหมือนว่ะเหมือนจริง ผมว่าเนี่ยละมั้งที่มันสู้ด้วย
จะออกสงสัย
น่าจะสู้กับเอเลี่ยน เดี๋ยวเรารอดูของจริง
<laughs> อ่า
หรือรอดู trailer เต็มเดี๋ยวต้องมีอันนี้มันเหมือนยั่วน้ำลาย
เพราะว่า
ชื่อชื่อคลิปเนี่ยเขาเขียนชัดเจนว่า first look
อ่าเราต้องมีตัวตัวตัวต่อไปแน่
tease อันนี้คือให้เห็นแค่แบบตัวแรกก่อนเอาไปดูแค่นี้ก่อนเออโอเค
ๆอ่า
ก็น่าดูในระดับหนึ่งเออคะนงคะแนนเดี๋ยวค่อยให้แล้วกันอันนี้มัน teaser ว่ะมันสั้นจนแบบมันไม่เห็นอะไรเลยอย่างคุณหม้อทักเลย
เออ
ไม่รู้เรื่องเลยว่าอะไรวะเนี่ยเออ
บอกเราแค่มีเอเลี่ยนเคเบิลเนี่ยแหละ
หนึ่งตัวแล้วก็
เออ
Chris Pratt หนึ่งคนเออ
แล้วก็แล้วก็ทหารทหาร
เออแล้วงบประมาณน่าจะหมดไป <laughs> แค่นี้เดี๋ยวรอดู trailer เต็มๆแล้วเดี๋ยวค่อยให้คะแนนกัน
ครับ
และก็รอลุ้นว่าไอ้ศัตรูเนี่ยที่เป็นเอเลี่ยนสายไฟฟ้าเนี่ยมันจะเยอะกว่านี้ไหม
อ่า
คือโอ้โหถ้ามีแค่นี้นี่จบเลยนะ <laughs> คือแบบกังเลยนะแบบ ซี จี มึงงบมึงแค่นี้เหรอวะ
ปกปกปกติที่ trailer first look เนี่ยเขาต้องโชว์ทีเด็ดเลย
มันต้องน่าดูนะเออ
อ่าก็ต้องมีมาล่อลวง
ไม่ไม่อย่างว่าอันนี้มัน Amazon ไง
อ่า
คืออย่างที่บอกคืองบประมาณเนี่ยมันมันคงไม่เท่าหนังใหญ่เออต้องมองอย่างนี้ด้วยงบประมาณเนี่ยมันเป็นสตรีมมิ่งและช่องเขาเนี่ยก็ต้องพูดกันตรงๆว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่มาก
อ่า ไม่ได้ดังเหมือนเน็ตฟง Netflix เขา
แล้วมันไม่ได้ worldwide มันคือรองรับแค่บ้านเขาอเมริกาอย่างที่บอกอย่างที่เราพูดไปต้นคลิปแล้วซับไทยก็ไม่มีเอออะไรก็ไม่มีเออแต่ก็น่าสนใจ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
เพราะผมเนี่ยชอบ Chris Pratt
ครับ
สตาร์ลอร์ดโอ้โห
อ่า
สาวก เอ็ม ซี ยู นี่ถ้าเล่นเรื่องอื่นนี่เราก็ต้องตามดู
ตามอยู่แล้วฮะ
และเรื่องนี้ก็เข้าทางเรา
อ่าฮะ
มันเป็นบู๊
ใช่บูบุญ
แอคชั่น
วินาศสันตโล
เอเลี่ยนไซไฟ
อ่า
คือมันแนวเรา <laughs> คืออย่างเงี้ยเราดู ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออเอออ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้น่าสนใจเดี๋ยวรอ trailer เต็ม
ครับผม
เดี๋ยวจัดให้อีกเออก่อนจากไปนะครับขอบคุณทุกๆคนโอ้โหที่กด
ครับ อ่า
Subscribe กดติดตามว่าให้ช่องเรา
ครับผม
Subscriber เรานี่ตอนนี้โอ้โหทะลุเป้า
ดี
ดีกว่าที่คิดไว้เยอะ
ดีใจมากครับ
ดีใจมาก happy มากเลยจนคุณหม้อเนี่ยต้องมาช่วยผมเลยเออเพราะว่าแบบเห็นเฮ้ยช่องเพื่อนแม่งเริ่มโตเว้ย
ครับผม ไหลทุกวันเห็นอยู่ตามอยู่
กลับมาแจมอีกดีกว่าเออช่วงนี้ว่างด้วย
ครับ มา อ๋อ <chuckles>
Stay from home ด้วยไม่ใช่ work from home ด้วยเออก็เลยแบบเอ้ยเว้ยมาช่วยเป้ดีกว่าเออแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์
ครับ
คลิปเนี้ยคอมเมนต์คุยดิว่าสนใจไหม
อา
Amazon หรือแบบว่าพี่หาดูไม่ได้ว่า Amazon อะไรยังไงคือเราอะสมมุตินะใครที่ซื้อของ Amazon น่ะ
อะฮะ
ซื้อของจากต่างประเทศอะเว็บไซต์อะ ถ้าเราเป็นสมาชิก Prime ของเขาอะคือสมาชิกที่แบบแพงสุดของเขา
ครับ
เราดูฟรีเลยนะอ๋อ
อ้าว ได้สิทธิพิเศษเลย
คือถ้าคุณเป็นสมาชิก Amazon อยู่แล้วแล้วเวลาคุณสั่งของสมมติสั่งหนังสือเขาดังเรื่องหนังสือหนังสือเมืองนอก
ครับ
ส่งมาที่ไทยเนี่ยเขาส่งนะบาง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 สาขาเขาส่ง แล้วคุณสมัครเป็น Prime เนี่ย
อะฮะ
คุณดูพวกเนี้ยฟรี มันอยู่รวมอยู่ใน
แจกเลย
มันรวมอยู่ในรายเดือนเดียวกัน
ครับผม
แต่ก็ต้องซับอังกฤษ
อา
อ่าซับไตเติลอังกฤษเออโอเคอันนี้แนะนำไว้เผื่อใครสนใจนะครับ
ครับ
Amazon คือเว็บไซต์ที่เขาขายของนั่นแหละ เราสมัคร Prime เขาดูหนังฟรีเออมันรวมอยู่เดียวกันชื่อ
อา
Account เดียวกันอ่า
ครับผม
แล้วก็สำหรับใครที่กดติดตามให้เราแล้ว คุยคอมเมนต์กับเราแล้วมีอีกสองวิธีนะครับที่จะช่วยช่องเรา
ครับผม
วิธีแรกง่ายสุดขีดแชร์คลิป
แชร์เลยครับ
แชร์ช่องโหนี่ง่ายมากเลยใครเล่นไลน์กรุ๊ปไลน์ก็ส่งไปเพื่อนในกรุ๊ปเออใครเล่น
ครับ Please
Facebook ก็เอาไปแชร์หน้า Facebook ตัวเองอ๋อ
ครับผม
community ช่องเราเนี่ยมันจะได้ขยายใหญ่โตขึ้นไปอีก
อา ช่วยกันนิดหนึ่ง
ง่ายเลยไม่เสียค่าใช้จ่ายอ๋ออีกวิธีหนึ่งก็ง่ายฟรีเหมือนกันกดไลค์แฟนเพจ
ครับ ครับ ครับ
Facebook โอ้ตอนนี้อัปเดตกระจายเลยผมฟิตจัด <laughs> ว่างจัด Stay from home โอ้โหอัปเดตยับ
คอนเทนต์เราเริ่มเยอะแล้ว
เยอะเลย Facebook นี่ผมบอกเลยผมอัปเดตเยอะมากช่วงนี้ฟิตฟิตสุดๆคือโปสเตอร์หนังที่เราไม่ได้เอามาทำคลิป
อา ครับ
หรือพวกฟิกกง figure ของเล่นของสะสมที่เขาโปรโมท
อา
และเราไม่ได้เอามาทำคลิปจะอยู่ใน
ผม
Facebook หมดเลย
ผมแอบ ผมแอบเห็นมี หลัง ๆ มีก็อสซง Gossip ด้วย
โอ้โหบาเลยข่าวส่งข่าวสั้น
อา อา
เพียบตอนนี้บอกเลยว่าเพียบเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันไม่เหมาะกับการทำคลิป YouTube
ครับ
มันสั้นๆง่ายๆเราก็อัปเดตใน
อา
Facebook เออ ลิงก์เนี่ยอยู่ใน description ของทุกคลิปเลยหาง่ายสุดขีดเออหรือใครที่เพิ่งมาเจอเราคลิปนี้คลิปแรกเออช่องพี่ชื่อเป้บัมทำไมวันนี้เป็นเป้หม้อวะเอ้ยสลับตัวกันบ้างเออเปลี่ยนบรรยากาศ
อา อา
เออคุณบัมไม่ว่างก็เอาคุณหม้อมาช่วยแทนอ่าและอาจจะถูกชะตาเราถูกใจช่องเราเฮ้ยพี่หนังที่พี่แนะนำเฮ้ยก็น่าดู
ครับผม ใช้ได้
The Tomorrow War เฮ้ย Star-Lord เลยนี่หว่าพี่
อา
ไอ้ที่มันคุมแรปเตอร์เลยใช่ไหมพี่เอ้ยคนเดียวกันเลย ถ้าถูกใจเราถูกชะตาเราแต่ยังลังเลที่จะกดติดตามให้ช่องเราเนี่ย
ครับผม
บอกตรงนี้เลยว่าไม่ต้องลังเลแล้ว ทุกคนอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ สวัสดีครับ ขอรอดู trailer เต็มก่อน
อ่า
เดี๋ยวก็ให้คะแนน
สั้นเหลือเกิน